ครับสวัสดีนะครับ สมาชิกห้องสูตรคำนวณ ถึงคราวของสองตัวล่างบ้างนะครับ เพื่อนๆขอมานะครับ <laughs> เพื่อนๆขอมาให้รีบทำเอาโอเคนะครับ ก่อนอื่นผมขอพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสูตรสองตัวล่างเนี่ยในห้องสูตรคำนวณมีทั้งหมดสามสูตรนะครับ มีทั้งหมดสามสูตร แล้วก็เราจะมีอีกหนึ่งสูตรคือค่า x สิบหน่วยล่าง แต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะลงสูตรสองตัวล่างสูตรที่หนึ่งกับค่า x สิบหน่วยล่างก่อน แล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยเราจะไปดูสูตรที่สองแล้วก็สูตรที่สาม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับตัวเลขที่น่าจะมาในงวดถัดไป ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็นำสูตรเหล่านี้ไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยเข้ามาดูนะครับไม่เคยติดตามเพื่อนๆกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดกระดิ่ง นะครับ ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เวลาผมฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อนๆจะไม่ค่อยกดไม่ค่อยแชร์ผมหรอก <laughs> ผมจะสั่งไงเดียอย่าแชร์นะครับอย่าแชร์ นะครับสูตรเหล่านี้อย่าแชร์ เอาไว้เลือกซื้อนะครับ <laughs> เอาไว้เลือกซื้อกันเองเราอย่าให้ใครรู้นะครับว่าเรามีตัวเลขตัวเด็ดอะไร <laughs> เออทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับสูตรสองตัวล่างสูตรที่หนึ่ง สมาชิกท่านเก่าๆเนี่ยก็คงจะทราบนะครับว่าผมได้ทำการลงคลิปวิดีโอสูตรสองตัวล่างเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ผลมันเป็นยังไง ทีนี้อยากให้เพื่อนๆท่านใหม่ๆนะครับลองดูสถิติของสองตัวล่างที่มันเข้ามาว่าเพื่อนๆพอใจไหมนะครับสำหรับสูตรห้องคำนวณเกี่ยวกับสองตัวล่าง ตามสถิติของมันนะครับ <coughs> ก็ที่ผมเริ่มคำนวณก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่จริงๆเนี่ยมันคิดย้อนหลังได้ไป เป็นปีนะครับถ้าอยากจะทราบว่าสูตรแบบนี้มันใช้ได้ตลอดไปจริงหรือเปล่าเพื่อนๆลองทำย้อนหลังนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามันจะเข้าทุกงวดนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะเข้าทุกงวดบางงวดมันก็จะเข้าบางงวดมันก็จะหลุดนะครับบางงวดมันเข้าสูตรตรงนะครับเราใช้สูตรเดียวมันก็เข้า แต่ที่ผมทำขึ้นมาหลายสูตรเนี่ยผมหาความน่าจะเป็นสูงสุดนะครับคือเราจะเอาตัวเลขในตำแหน่งหลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่างเนี่ยมาดูมาเทียบกันว่าตัวเลขตัวใดนะครับที่มันชนในในตำแหน่ง หลักสิบสูงสุดนะครับคือสามสูตรนะครับหลักหน่วยสูงสุดก็คือสามสูตรเหมือนกัน ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคาดหวังไว้เยอะนะครับเดี๋ยวก็แล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพอมันไม่ออกเพื่อนๆก็จะผิดหวังนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการคำนวณเลยว่าสูตรสองตัวล่างสูตรที่หนึ่งเนี่ยทำยังไง ผมไม่ย้อนไกลนะครับอ่าให้ดูสถิติก่อนเลยครับอ่าวิ่งมาแบบ คือผมอธิบายก่อนนะครับมันจะมีในวงเล็บนะครับนี่คือตำแหน่งหลักสิบและนี่คือตำแหน่งหลักหน่วยนะครับในวงเล็บเนี่ยจะเป็นเลขเด่นนะครับไอเนี่ยเด่นในตำแหน่งหลักสิบในวงเล็บอันเนี้ยเด่นในตำแหน่งหลักหน่วยในวงเล็บ เราก็ไม่สามารถที่จะไปมั่นใจนะครับว่าในวงเล็บเนี่ยมันจะออกจริงนะครับในวงเล็บเนี่ยมันจะออกจริงๆฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวกันนะครับตัวกัน ตัวกันก็จะอยู่นอกวงเล็บนะครับบางครั้งมันเข้าในวงเล็บตัวหนึ่ง นอกวงเล็บตัวหนึ่งนะครับ แต่เลขที่มันที่มันจะเด่นๆนะครับมันก็จะอยู่ในวงเล็บ นะครับดูสถิติอ่าที่เขียนว่าในในอันนี้นอกนะครับนอกนี่มันมา อ่าข้างในอันนี้มันข้างนอกนะครับมัน ในนอกนะครับอ่าอันนี้มันในในนะครับ อันนี้ก็ในใน อันนี้ก็นอกในนะครับนอกใน ส่วนอันนี้ก็นอกนอกนะครับ <laughs> นอกนอกในในอยู่ อ่าอันนี้หลุดนะครับ อันนี้มันออกตัวกลับนะครับอันนี้หกอันนี้ศูนย์มันออกศูนย์หกนะครับออกตัวกลับ อันนี้ก็ออกนอกนะครับออกอ่า เก้านะครับเก้าสี่มันออกนอกนะครับออกนอกนอก อันนี้มันไม่มานะครับอ่า งวดสุดท้ายนะครับงวดสุดท้ายงวดที่ผ่านมา อ่ามันออกสอง สองนะครับมันออกในทั้งคู่เลยนะครับสอง สอง ทีนี้เรามาดูวิธีการคำนวณกันว่าเราจะทำกันยังไงนะครับวิธีการคำนวณ อันดับแรกนะครับ เราก็จะเขียนรางวัลเลขท้ายสองตัวมานะครับอันนี้เขียนรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้านะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้าเนี่ย สองตัวล่างออกอะไรครับสองตัวล่างออกสอง สอง เห็นไหมครับออกสอง สองเพื่อนๆเขียนเลยครับ แล้วทีนี้ดูตามลูกศรนะครับที่ผมเขียนเอาไว้คือวิธีการทำนะครับคือแสดงออกมาเป็นแผนผังให้เพื่อนๆดูก็คือ เราจะใช้ตำแหน่งหลักสิบก่อนนะครับหลักสิบล่างเนี่ยเอาไปคูณหกทุกครั้งนะครับ สองคูณหกเท่ากับสิบสองเห็นไหมครับ ตัวเลขมันจะได้อ่าเหมือนกับงวดที่ผ่านมาเลยสองคูณหกได้สิบสอง เมื่อได้สิบสองเพื่อนๆเขียนสองตัวเดียวนะครับสองแล้วนับต่อไปคือสาม อันนี้คือในวงเล็บนะครับคือสอง สามนี่จะเป็นตัวเด่นที่สุดในตำแหน่งหลักสิบ งวดนี้มันจะออกสองอีกหรือเปล่าล่ะครับ ในตำแหน่งหลักสิบหรือว่ามันจะเลื่อนไปหนึ่งแต้มออกเป็นสาม เมื่อเราได้สอง สามแล้วนะครับเราก็จะเอาเลขสองกับเลขสามเนี่ยมาบวกกันสองบวกสามเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับห้าเห็นไหมครับห้า ห้าเราเขียนห้าเลยครับแล้วนับถอยหลังไปหนึ่งตำแหน่งก็คือเลขสี่ หลังจากนั้นนะครับกันอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะได้ตำแหน่งหลักสิบ ห้าตัวก็คือห้านับเพิ่มไปก็คือหก ตำแหน่งหลักสิบเราได้ครับสอง สาม สี่ ห้า หกนี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับในตำแหน่งตำแหน่งหลักสิบ ตำแหน่งหลักหน่วยล่ะครับก็เหมือนกันเราก็จะใช้ หน่วยล่างนะครับมันก็คือเลขสองเอาไปคูณหกบังคับคูณนะครับสองคูณหกเท่ากับสิบสอง เราเขียนสองนับถอยหลังไปคือหนึ่งนับเพิ่มไปคือสาม หนึ่ง สอง สามปิดวงเล็บครับ ปิดวงเล็บนะครับนี่คือตัวเด่นในวงเล็บ หลักหน่วยคือหนึ่ง สอง สามแต่เราก็ไม่สามารถมั่นใจมันได้นะครับเลยต้องยืดไปอีก ถอยหลังไปอีกหนึ่งตำแหน่งครับคือศูนย์ นับเพิ่มไปอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือสี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ นี่คือสูตรสองตัวล่างนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับเราไปลุ้นกันว่าสูตรสองตัวล่างสูตรที่หนึ่งเนี่ยมันจะเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ จดไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่พอมีเวลาแล้วก็ ผมอยากจะให้ทำกันเป็นทุกคนนะครับไว้เป็นแนวทางแล้วก็เพื่อนๆอาจจะแปลงสูตรผมก็ได้นะครับแปลงสูตร <coughs> เมื่อแปลงสูตรแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้มีสูตรคำนวณเป็นของตัวเองนะครับ ทีนี้เราไปดูค่า x สิบหน่วย <coughs> อ่า นี่คือค่า x สิบหน่วยล่างนะครับ ค่า x สิบหน่วยล่างมันมีประโยชน์ไหมนะครับมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ ค่า x สิบหน่วยล่างมันก็ใช้วิธีเดียวกันกับค่า x สิบหน่วยบนนะครับแต่วิธีการหาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับ สิบหน่วยบนเนี่ยเราจะใช้เลขแปดบังคับบวกนะครับแต่สิบหน่วยล่างเนี่ยเราจะใช้เลขหกบังคับบวก เดี๋ยวก็จะอธิบายให้กับเพื่อนๆสมาชิกฟังเลยนะครับทีนี้เรามาดูว่า ตามที่ผมพูดเนี่ย เอ่อมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับอันนี้ผมทำให้ดูคิดสถิติมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันสามารถทำย้อนหลังไปได้ หลายปีมากนะครับหลายปีเพื่อนๆลองทำดูก็ได้นะครับถ้าเกิด <laughs> ขี้เกียจทำนะครับก็มาฟังผมว่าเออรอบนี้มันจะเป็นอะไร สูตรแบบนี้นะครับพอสลากกินแบ่งรัฐบาลออกเนี่ยรางวัลเลขท้ายเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้ทันทีเลยนะครับว่าแนวทางของค่า x สิบหน่วยล่างในงวดถัดไปเนี่ยมันมีอะไร ทีนี้เรามาดูสถิตินะครับเห็นไหมครับ คือไม่ใช่ว่ามันจะถูก ถูกเสมอไปนะครับแต่ผมให้ ค่าความถูกนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆดูนะครับอ่านะครับอันนี้คือ วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะครับปีหกสองเพื่อนๆดูซิว่าเราผิดเพียงกี่งวดนะครับหนึ่งงวดครับ สองงวดครับ สามงวดครับ สี่งวดครับ หลังจากนั้นนะครับ ห้างวดครับ งวดที่ออกเจ็ดเจ็ดเนี่ย ผิดห้างวดนะครับตั้งแต่ปีหกสองนะครับงวดแรกจนถึงปีหกสามงวดปัจจุบันนะครับผิดเพียงห้าครั้งเนี่ย เรา สามารถที่จะเอาไปเป็นแนวทางของเราได้ไหมนะครับลองดู ทีนี้วิธีการคำนวณก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าเพื่อนๆจดรางวัลเลขท้ายสองตัวมานะครับ เอามาทำอะไรกันเอามาบวกกันนะครับงวดที่ผ่านมามันคือสอง สองนะครับ สอง สอง สองบวกสองเท่ากับสี่ครับ สี่บวกอีกหกบังคับบวกนะครับสี่บวกหกเท่ากับศูนย์มาเหมือนกับงวดที่ผ่านมาเลยนะครับเลขศูนย์ หลังจากนั้น นะครับหลังจากนั้นเห็นไหมครับเพื่อนๆดึงมาเลยเลขศูนย์ ศูนย์นับถอยหลังไปหนึ่งตำแหน่งคือเก้านะครับศูนย์นับเพิ่มไปคือหนึ่ง สอง สามได้แล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามค่า x สิบหน่วยล่าง เห็นไหมครับ ทีนี้เราไปดูนะครับว่า ถ้าเพื่อนๆชอบสูตรสองตัวล่างสูตรที่หนึ่งเนี่ยเพื่อนๆก็ลองดูสิครับว่าไอ้คู่ไหนนะครับถ้าเราจับเป็นคู่สองตัวล่างแล้วเนี่ย คู่ไหนที่มีเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเป็นองค์ประกอบอยู่ไม่ว่าในตำแหน่งหลักสิบหรือหลักหน่วย เราเก็บไว้นะครับ คู่ไหนที่ไม่มี ผมพูดอย่างนี้นะครับคู่ไหนที่ไม่มีถ้าเพื่อนๆมั่นใจในสูตรค่า x สิบหน่วยล่างเพื่อนๆก็ตัดทิ้งได้นะครับ ตัดทิ้งไปเลย เอาเรามาดูกันแบบคร่าวๆนะครับว่าถ้าผมพูดว่า เราใช้สองตัวล่างสูตรที่หนึ่งนะครับ คู่ใดที่มีเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ โอ้มันก็เยอะอยู่นะครับแต่มันก็สามารถที่เพื่อนๆเอาไปตัดได้นะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามอยู่เป็นสองตัวล่างในองค์ประกอบสองตัวล่างนะครับเก็บไว้คู่ใดที่ไม่มีก็ตัดทิ้ง อาทิเช่นนะครับ อ่าห้าสี่ครับหกสี่ตัดได้นะครับ สี่สี่ตัดได้ นะครับก็ลองเขียนเป็นสองตัวล่างก่อนนะครับฝั่งนี้หลักสิบนะครับ ฝั่งนี้หลักหน่วยเราจับคู่ได้ทั้งหมดยี่สิบห้าคู่นะครับ ได้ยี่สิบห้าคู่แล้วลองตัดเอาเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไปตัดดูจะเหลือกี่คู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันไม่ใช่บทสรุปทีเดียวนะครับผมเพียงแต่พูดให้เพื่อนๆสมาชิกว่าถ้าเพื่อนๆชอบสูตรค่า สูตรสองตัวล่างสูตรที่หนึ่งนะครับก็นำไปใช้เดี๋ยวเรายังมีอีกสองสูตรนะครับเรายังมีอีกสองสูตรเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันในคลิปที่สองแล้วนะครับสูตรที่สองแล้วก็สูตรที่สามว่ามันจะได้ตัวเลขอะไรและมีวิธีการคำนวณยังไงแล้วก็ต่อด้วยบทสรุปเลยนะครับ บทสรุปของสองตัวล่างว่าในสูตรสองตัวล่าง ทั้งหมดสามสูตรเนี่ยหลักสิบชนกันมากที่สุดคือตัวใดหลักหน่วยชนกันมากที่สุดคือตัวใดนะครับโอเคนะครับพอเข้าใจนะครับเพื่อนๆอ่า อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์ ไม่ต้องแชร์ก็ได้ครับไม่ต้องแชร์บอกบอกให้แชร์นี่ไม่เคยแชร์กันเลยนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากในสำหรับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวไปต่อกันในสองตัวล่างสูตรที่สองและสูตรที่สามขอบคุณครับ